สนับสนุนโดยใช้ง่ายใช้ดีต้องเขียวขจีนาโน ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก หนึ่ง หก หนึ่ง เขียวขจีนาโน เม็ดใหญ่กว่าคุ้มค่าสุดๆ
เกษตรยุคใหม่ตอน ส้มโอสร้างรายได้ สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการเกษตรยุคใหม่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักผลไม้ไทยที่รสชาติอร่อย ไม่แพ้ผลไม้เมืองนอกเลยล่ะครับ ผลไม้ไทยที่เรากำลังพูดถึงคือส้มโอครับ ส้มโอเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก แต่กิ่งก้านสาขาที่เรือนยอดลำต้นมีสีน้ำตาล มีหนามเล็กๆ สูงประมาณ แปด เมตร ใบเป็นแผ่นหนาสีเขียวเข้ม โคนก้านใบมีหู ใบแผ่ออกเป็นรูปหัวใจ แผ่นใบเหมือนมะกรูด คือแบ่งเป็นสองตอน แต่ขนาดใบใหญ่กว่า ใบหนา แข็ง มีสีเขียวแก่ มีกลิ่นหอม แหล่งปลูกส้มโอที่สำคัญในประเทศไทย แต่เดิมมีสองแหล่งคือ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เป็นแหล่งกำเนิดของพันธุ์ขาวแป้น และบางประกอบในเขตธนบุรี เป็นแหล่งกำเนิดของพันธุ์ขาวพวงในปัจจุบัน พันธุ์ส้มโอที่เป็นที่นิยมปลูกทางการค้าได้แก่ พันธุ์ทองดี ผลโต กลมแป้น ไม่มีจุก มีขั้วมีจีบเล็กน้อย รสหวาน ฉ่ำน้ำ เนื้อสีชมพู เป็นพันธุ์ที่นิยมปลูกที่จังหวัดนครปฐม พันธุ์ขาวน้ำผึ้ง ผลใหญ่ กลมสูง ก้นเรียบ พันธุ์ขาวใหญ่ เนื้อเป็นสีครีมอ่อน นิยมปลูกที่จังหวัดสมุทรสงคราม พันธุ์ขาวพวง ผลกลม มีจุกสูง ผิวเรียบ สีเปลือกเขียวอ่อนอมเหลือง มีเมล็ดน้อย เป็นพันธุ์ดั้งเดิม พันธุ์ขาวแตงกวา ผลขนาดกลาง กลมแป้น เปลือกบาง เนื้อสีขาว นิยมปลูกที่จังหวัดชัยนาท พันธุ์ท่าข่อย เป็นพันธุ์ที่ปลูกมากที่จังหวัดพิจิตร พันธุ์ปัตตะเวีย ปลูกมากทางภาคใต้ ส้มโอจัดเป็นไม้ผลเศรษฐกิจชนิดหนึ่งของประเทศไทย นิยมปลูกทางภาคตะวันตกของประเทศ ส้มโอเป็นพืชตระกูลส้ม ชนิดที่ได้รับความสนใจจากเกษตรกร มีการขยายพื้นที่ปลูกกันอย่างกว้างขวาง มีแนวโน้มในการส่งออกเพิ่มมากขึ้นทุกปีครับ วันนี้หากใครเป็นเกษตรกรสวนส้มโอแล้วแล้วก็ห้ามพลาดเชียวนะครับ มีเคล็ดลับดีๆในการปลูกส้มโอให้ได้ผลผลิตสูงในต้นทุนที่ลดลงมาฝากกันครับส้มโอสามารถขึ้นได้ทุกภาคในประเทศไทย แต่เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี จะต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญดังนี้ครับ พื้นที่ ต้องมีความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย เมตร ควรมีการระบายน้ำดี เพราะบางพื้นที่อาจทำเป็นแนวร่อง ลักษณะดิน ดินจะต้องมีความสมบูรณ์ หน้าดินลึกบางกว่า ห้าสิบ เซนติเมตรมีความเป็นกรดเป็นด่าง ห้าจุดห้าถึงหก หากดินมีความเป็นกรดสูง ควรมีการปรับปรุงสภาพดินด้วยปูนขาว สภาพภูมิอากาศ อุณหภูมิที่เหมาะสมควรอยู่ในระหว่าง สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส มีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยปีละ หนึ่งพันถึงสองพัน มิลลิเมตร แหล่งน้ำ มีแหล่งน้ำสะอาดและมีปริมาณมากพอที่จะทำให้น้ำตลอดช่วงฤดูแล้ง พันธุ์ส้มโอที่ได้รับความนิยมปลูก พันธุ์ที่ปลูกกันอย่างแพร่หลายและเป็นที่ต้องการของตลาดมีอยู่สามพันธุ์คือ ขาวพวง ขาวทองดี และขาวแป้น ส้มโอพันธุ์เดียวกัน ปลูกต่างพื้นที่ อาจจะมีชื่อแตกต่างกันไป แต่ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยดังนี้ต้องเป็นต้นที่ให้ผลผลิตตรงตามพันธุ์อย่างน้อย สองปี ให้ผลผลิตคุณภาพดี เนื้อดี รสชาติอร่อย เหมาะสำหรับบริโภคในท้องถิ่น และส่งขายตลาด การปลูกส้มโอ หนึ่ง เกษตรกรชาวสวนส้มโอ ควรเตรียมต้นพันธุ์ที่ต้องการไว้ล่วงหน้า หนึ่ง ปี เพื่อที่จะได้ต้นกล้าที่แข็งแรงสอง เตรียมหลุมปลูกขนาด แปดสิบคูณแปดสิบคูณแปดสิบ เซนติเมตร สาม ระยะปลูก แปดคูณแปด เมตร หนึ่งไร่ หรือหากเป็นดินที่ไม่ดีนัก ควรใช้ระยะปลูกเป็น หกคูณหก เมตร หนึ่งไร่ สี่ เกษตรกรควรขุดหลุมแยกดิน ชั้นบนและชั้นล่างไว้ตากดินทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง เดือน ห้า รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอก สามถึงห้า กิโลกรัม และปุ๋ยหมักหญ้าแห้งคลุกเคล้าดินชั้นล่าง พูนดินให้สูงจากปากหลุม สิบห้า เซนติเมตร หก ก่อนปลูกทำหลุมเท่ากระเปาะชำต้นกล้า วางต้นแล้วกลบโคนให้แน่น เจ็ด ทำหลักป้องกันต้นกล้าโยกคลอน รดน้ำให้ชุ่ม แปด พรางแสงให้จนกระทั่งแตกยอดอ่อนหนึ่งครั้ง จึงงดการพรางแสง การเตรียมดินให้มีความพร้อมก่อนการปลูก จะช่วยให้การแตกรากของส้มโอทำงานได้ดี รากจะชอนไชไปได้ดีในระยะกว้าง ทำให้ความสามารถในการหาอาหารเพิ่มขึ้น ส้มโอจะเติบโตได้ไว และการเตรียมดินให้มีความพร้อมนั้น เกษตรกรควรให้ความสำคัญนะครับ เพราะดินเป็นหัวใจของการปลูกพืช การทำให้ดินมีธาตุอาหารครบถ้วน ร่วนซุย อุ้มน้ำได้ดี ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วนะครับ หากเกษตรกรต้องการความมั่นใจว่าดินจะดี เต็มไปด้วยแร่ธาตุสำคัญสำหรับพืช ทำให้ดินร่วนซุย ถ่ายเทน้ำและอากาศได้ดี เราขอแนะนำเขียวขจีนาโนตัวท็อป ที่เต็มไปด้วยสารอาหารสำหรับพืช ทั้งธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง จุลธาตุอาหารต่างๆ และเพิ่ม สิบห้า สารสกัดสำหรับพืช ช่วยทำให้พืชงาม โตเร็ว แข็งแรง โรคแมลงไม่รบกวนครับ การตัดแต่งกิ่ง ต้นส้มโอ หนึ่งถึงสาม ปี ยังไม่ให้ผลผลิต ควรตัดแต่งเป็นรูปทรงกลม ตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคและแมลงออก ตัดแต่งกิ่งช่วยการติดดอกออกผลดีขึ้น เนื่องจากใบได้รับแสงแดดทั่ว การปรุงอาหารของใบมีประสิทธิภาพมากขึ้น หลังจากตัดแต่งกิ่ง ใช้ยากันเชื้อรา หรือปูนกินกับหมาก ผสมน้ำตามรอยแผลเพื่อกันแผลเน่าเนื่องจากเชื้อรา การให้ปุ๋ย ในระยะแรกปลูก หนึ่งถึงสาม ปี ควรให้ปุ๋ยคอกผสมปุ๋ยเคมีสูตรเสมอ อย่างน้อยปีละ สอง ครั้ง อัตรา ยี่สิบถึงสองร้อย กรัมต่อต้น หรืออาจจะให้ปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจนสูง เมื่อส้มโออายุ สามถึงสี่ ปี ควรให้ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด หรือ สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด การใส่ปุ๋ยถ้าดินที่ไม่ดี ควรใส่ให้มากกว่าดินที่อุดมสมบูรณ์ ปีแรกใส่ปีละ หนึ่ง กิโลกรัม แบ่งใส่ สอง ครั้ง ควรใส่บริเวณรอบทรงพุ่ม ห่างจากโคนต้นประมาณ สิบห้า เซนติเมตร ในปีที่ สี่ถึงห้า เริ่มจะให้ติดผล ในเดือนตุลาคมให้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบห้า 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 เพื่อบำรุงต้น จากนี้งดน้ำจนถึงเดือนธันวาคม เริ่มให้น้ำพร้อมปุ๋ยสูตร เก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หรือ สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง เพื่อสร้างตาดอก เมื่อส้มโอลูกเท่าไข่ไก่ เริ่มให้ปุ๋ยสูตรเสมอ เพื่อบำรุงและดูแลรักษาเพื่อไม่ให้แมลงมาทำลาย ก่อนเก็บเกี่ยวหนึ่งเดือน ควรใส่ปุ๋ยสูตร ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ เพื่อเพิ่มความหวาน หากเกษตรกรต้องการลดต้นทุนการใส่ปุ๋ยเคมีให้น้อยลง แต่ได้ผลผลิตที่เพิ่มสูงขึ้น เราขอแนะนำ เขียวขจีนาโนตัวท็อป นวัตกรรมขั้นท็อปที่ดีกว่า เพิ่ม สิบห้า สารอาหารสำหรับพืช ช่วยเร่งโต เร่งการออกดอก ติดผล ขั้วเหนียว ช่วยลดปัญหาเรื่องโรคแมลงรบกวน ทำให้พืชเขียวงาม ใบสวย ผิวสวย ผลผลิตรสชาติดี เพิ่มน้ำหนัก เพิ่มขนาด เหมาะสำหรับพืชทุกชนิด ของดีๆแบบนี้ไม่ลองไม่ได้แล้วนะครับ ประหยัดเงินค่าปุ๋ยค่ายาได้มากขึ้นแน่นอนครับ การให้น้ำ ส้มโอเป็นไม้ผลที่ชอบความชุ่มชื้นมาก แต่ไม่ชอบน้ำขังเป็นเวลานาน ควรมีการระบายน้ำออกได้อย่างสม่ำเสมอ วิธีการให้น้ำ แบบใช้สายยางรถ ลงทุนต่ำแต่ต้องมีแหล่งน้ำเพียงพอ แบบร่องน้ำ ต้องใช้ต้นทุนสูงในระยะแรก แบบน้ำหยด เหมาะสำหรับที่แหล่งน้ำจำกัด ต้นทุนสูง ปริมาณน้ำมีความจำเป็นในช่วงฤดูแล้ง ที่ส้มโอกำลังออกดอก ถ้าขาดน้ำ ดอกและผลอาจจะร่วงได้ การดูแลรักษาหลังติดผล ในเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ จะออกดอกมากในช่วงระยะออกดอกและดอกบาน งดพ่นสารเคมีและให้น้ำ ดอกจะร่วงหลังจากเริ่มติดผล เริ่มให้น้ำใส่ปุ๋ย พ่นสารเคมีเพื่อป้องกันแมลงทำลายผล ตามคำแนะนำ การค้ำกิ่ง โดยใช้ไม้ไผ่ค้ำกิ่งหลัก หรือที่ติดผลมาก เพื่อป้องกันกิ่งฉีกหัก เนื่องจากพายุลมแรงและกิ่งที่ผลส้มโอจำนวนมาก การเก็บเกี่ยว ส้มโอ นับจากติดดอกจนถึงแก่เก็บเกี่ยวได้ จะใช้ระยะเวลาประมาณ แปด เดือน ซึ่งจัดได้ว่าเป็นระยะเวลาที่ส้มโอแก่จัดเต็มที่พร้อมที่จะนำไปบริโภคได้เลย ในการเก็บเกี่ยวส้มโอที่มีอายุก่อนกำหนดเร็วกว่านี้ จะทำให้ได้ส้มโอที่มีคุณภาพไม่ดีเท่าที่ควร เช่น การเก็บเกี่ยวเมื่อส้มมีอายุ หก เดือน จะได้ผลส้มที่มีเปลือกแข็งและปอกเปลือกได้ยาก กับเมื่ออายุ เจ็ด เดือนครึ่งถึง แปด เดือน จะเป็นระยะแก่พอเหมาะไม่ต้องบ่ม เพราะจะทำให้เนื้อแฉะ ในการเก็บเกี่ยวผลส้มโอ โดยยึดหลักเอาอายุของผลเป็นเกณฑ์นั้น ในส้มโอแต่ละพันธุ์อาจจะมีระยะเวลาเก็บเกี่ยวที่เหมาะสมแตกต่างกัน จากข้อกำหนดอายุที่เหมาะสมในการเก็บเกี่ยวส้มโอแต่ละพันธุ์ โดยนับอายุตั้งแต่ส้มโอเริ่มติดดอกจนถึงเก็บผลได้ เช่น พันธุ์ขาวแป้น ควรเก็บเมื่ออายุ เจ็ด เดือน พันธุ์ขาวทองดี ควรเก็บเมื่ออายุ เจ็ดถึงเจ็ด เดือนครึ่ง ในการเก็บเกี่ยวผลส้มโอ ควรจะกระทำด้วยความระมัดระวัง เพื่อให้ผลส้มโอได้รับความกระทบกระเทือนน้อยที่สุด เพื่อต้องการให้ได้ส้มโอที่มีคุณภาพดี และสามารถเก็บรักษาคุณภาพไว้ได้นานที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากเป็นการเก็บเกี่ยวผลเพื่อการส่งออกต่างประเทศ ยิ่งต้องเริ่มควรระมัดระวังมากเป็นพิเศษ วิธีการเก็บเกี่ยวที่เหมาะสม การใช้ม้าหรือบันไดมาวางแล้วปีนขึ้นไปเก็บผล โดยจะเก็บให้มีขั้วผลติดอยู่ด้วย จากนั้นจะค่อยๆจัดวางใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ ไม่ให้ขั้วผลที่ยาวออกมาไปทิ่มแทงผลอื่นๆ จนอาจเป็นรอยหรือเป็นแผลเสียหาย ส้มโอที่เก็บได้ในลักษณะดังกล่าว จะสามารถเก็บไว้ได้นาน และขายได้ราคาดี ส่วนการเก็บเกี่ยวผลโดยการใช้วิธีโยนลงคูน้ำ จะทำให้ส้มโอได้รับความเสียหายจากแรงกระแทกของน้ำ จะทำให้ผลช้ำ มีร่องรอยเป็นช่องทางให้เชื้อรารุกลามเข้าไปทำลายผลได้ง่าย ไม่สามารถจะเก็บรักษาไว้ได้นาน หรือมีเวลาในการขนส่งได้หลายวัน การป้องกันกำจัดศัตรูพืชส้มโอ แมลงศัตรูพืชที่สำคัญ หนอนชอนใบ เป็นหนอนที่ไม่มีขา ชอบกินใบ กินอยู่ระหว่างผิวใบ โดยกัดทำลายเป็นรอยคดเคี้ยวไปมา โดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้ง ใบที่ถูกทำลายจะหงิกงอและแห้ง เชื้อโรคเข้าทำลายง่ายขึ้น ส้มโอจะหยุดการเจริญเติบโต การป้องกันกำจัด ตัดส่วนที่ถูกทำลายเผาไฟ และพ่นด้วยสารฆ่าแมลง ในระยะส้มโอแตกยอดอ่อน โดยใช้ยาไดเมโซเอต อัตรา ยี่สิบ ซีซี ผสมกับฟาลาลิเลต ห้าถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หนอนเจาะสมอฝ้าย ลักษณะการทำลาย ตัวเต็มวัย เป็นผีเสื้อกลางคืนขนาดกลาง กางปีกกว้างประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตร ไข่เป็นฟองเดี่ยว วางบนกลีบดอกตูมหรือก้านดอก ตัวหนอนกัดกินช่อดอก และผลอ่อน ทำให้ผลร่วง การป้องกันกำจัด ต้องหมั่นตรวจดูแลรักษาส้มโอ หากพบการระบาดมากให้พ่นสารดูดซึม ได้แก่ คาบูชันแฟน หรือหลังการพ่นยาควรห่อด้วยกระดาษ ถุงพลาสติก หรือถุงลีเม หนอนเจาะผลส้ม การทำลายจากรอยเจาะ หรือมูลของหนอน และอาการยางไหลเยิ้มบริเวณรอยแผล ทำให้แผลเน่าและร่วง ช่วงเวลาระบาดเมื่อผลส้มโอมีอายุประมาณ สี่สิบห้า วัน จนถึงระยะเวลาเก็บเกี่ยว พบการทำลายในแหล่งที่มีการระบาดประจำทุกปี การป้องกันกำจัด สำรวจผลส้มโออยู่เสมอ ถ้าพบการทำลายให้เก็บผลฝังหรือเผาไฟ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดต่อไป ในแหล่งที่พบการระบาดเป็นประจำ ให้ทำการป้องกันกำจัด ห่อผลและใช้กับดักล่อ โรคที่สำคัญของส้มโอ โรคแคนเกอร์ เป็นโรคที่สำคัญที่สุดของส้มโอ ทำให้ต้นเกิดอาการทรุดโทรม ใบร่วง กิ่งแห้ง คุณภาพของผลผลิตเสียหาย การป้องกันรักษา อาจใช้ยาปฏิชีวนะสเตปโตไมซิน ฉีดพ่นทุก สิบห้า วัน และขณะเดียวกันก็ควรป้องกันแมลงและหนอนชอนใบ ที่จะทำให้เกิดบาดแผลเป็นช่องทางที่จะทำให้เชื้อโรคเข้าไปทำลาย และควรมีการตัดแต่งกิ่ง ก้าน ใบ ผลที่เป็นโรคเผาทำลายเสีย โรคกินนิ่ง ลักษณะอาการ เชื้อโรคอาศัยในท่ออาหารของต้นส้มโอ ทำให้แสดงอาการคล้ายขาดธาตุอาหาร คือ ใบเหลืองซีด เส้นใบมีสีเขียว หรือใบด่างเหลืองเป็นหย่อมๆ คล้ายลักษณะอาการขาดธาตุสังกะสี เส้นใบอาจแตก ต้นทรุดโทรม โรครากเน่าหรือโคนเน่า สาเหตุเกิดจากเชื้อราไฟทอปธอรา และเกิดจากน้ำท่วมขังเป็นเวลานาน ต้นส้มโอจะแสดงอาการใบเหลือง เหี่ยว และร่วง กิ่งตาย หรือตายทั้งต้น รากเน่า โคนเน่า ถ้าเกิดจากเชื้อราสังเกตอาการได้ เส้นกลางใบจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ต่อมาใบจะเริ่มร่วง กิ่งแห้งตายจากปลายเข้ามา ต้นทรุดโทรม การป้องกันกำจัด การป้องกันรักษาต้องมีการปรับปรุงดินให้ร่วนซุย มีอากาศถ่ายเท ระบายน้ำได้ดี ถ้าลำต้นเป็นแผล ควรรีบตัดหรือเฉือนเปลือกไม้ออกไปเผา ทาด้วยยาฆ่าเชื้อราหรือปูนแดง หรือใช้อาริเอต ดิโดมิน เป็นยังไงกันบ้างครับ สาระดีๆที่เรานำเอามาฝากกันในวันนี้ เพื่อให้การปลูกส้มโอไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป การดูแลพืชโดยลดการใช้สารเคมี นอกจากจะช่วยประหยัดต้นทุนได้แล้ว ยังช่วยทำให้สุขภาพของเราดีด้วยนะครับ การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขียวขจีนาโนตัวท็อป ควบคู่กับเขียวขจีนาโนสูตรน้ำ จะลดปัญหาเรื่องการระเหย หรือพืชไม่รับสารอาหารทางปากใบ วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยครับ เพียงหนึ่งแคปซูล ผสมน้ำตามอัตราส่วน ฉีดพ่นทางใบ พืชจะได้รับสารอาหารได้เต็มที่ ช่วยทำให้พืชโตเร็ว ใบเขียว ใบตั้ง ช่วยเร่งการออกดอกติดผล ลดปัญหาเรื่องการหลุดร่วงของผล ป้องกันการเข้าทำลายของโรคแมลง หากคุณผู้ชมอยากเป็นเกษตรกรยุคใหม่ ที่ใส่ใจในคุณภาพของสินค้า ใส่ใจในสิ่งแวดล้อม และใส่ใจในสุขภาพของตนเอง รวมถึงผู้บริโภคแล้วล่ะก็ เราขอแนะนำเขียวขจีนาโนตัวท็อป นาโนตัวท็อปที่ต้องลอง
เขียวขจีนาโนแคปซูลใช้ได้ผลดีกับพืชทุกชนิด ใช้กับข้าว ก็จะทำให้ข้าวแตกกอดี ต้นแข็งแรง ใบเขียวสด ข้าวรวงออกเยอะ รวงใหญ่ ยาว เมล็ดเต่ง ได้น้ำหนัก ป้องกันโรครากเน่า เชื้อรา ต้านทานแมลงศัตรูพืชได้ดี ใช้กับพืชไร่ เช่น อ้อย มันสำปะหลัง ข้าวโพด สับปะรด ก็จะช่วยทำให้พืชโตเร็ว แข็งแรง ใบเขียวสด เขียวนาน มีภูมิต้านทานโรคและแมลง ผลผลิตมีคุณภาพ ได้น้ำหนักมากขึ้น ช่วยย่นระยะเวลาการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ใช้กับยางพาราและปาล์ม ก็จะทำให้เปลือกยางนิ่ม กลีบง่าย เพิ่มทั้งคุณภาพและปริมาณน้ำยางให้มากขึ้น ช่วยยับยั้งเชื้อราและแบคทีเรีย ลดสาเหตุของโรคใบร่วง หน้าเน่า หน้ายางตายได้ ช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นปาล์ม ทำให้ปาล์มทลายใหญ่ ผลดก ได้ผลผลิตมากและสม่ำเสมอ ต้านทานโรคได้ดี ใช้กับพืชผักและผลไม้ทุกชนิด ช่วยให้ผลโต ผลใหญ่ ผิวสวย รสชาติดี สร้างความแข็งแรงให้กับราก ใบ ดอก และผล เพิ่มปริมาณการติดดอกออกผล ทำให้ขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่าย เพิ่มผลผลิตให้ได้น้ำหนักมากขึ้น สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่น เขียวขจีนาโนตัวท็อป ชุดเล็ก หนึ่ง กระปุก บรรจุ ยี่สิบ แคปซูล จากราคาปกติ สี่พัน บาท ลดให้คุณเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น พิเศษ แถมเขียวขจีนาโนชนิดน้ำ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ให้คุณไปใช้กันฟรีๆ อีก หนึ่ง แกลลอน เขียวขจีนาโนตัวท็อปชุดใหญ่ บรรจุ ห้าสิบ แคปซูล แถมฟรีอีก สิบ แคปซูล จากราคาปกติ เก้าพัน บาท เราลดให้คุณเหลือเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น พิเศษ แถมฟรี สูตรน้ำสุดคุ้ม สอง แกลลอน สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก หนึ่ง หก หนึ่ง